ครับเดี๋ยวเรามาชมสิ่งดีๆจากทางไทยเบฟสักหน่อยครับวันนี้ครับนำเสนอตอนในชื่อนะครับ SX Friend of Nature ครับเปิดประตูสู่การเรียนรู้ธรรมชาติเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
เชิญค่ะ
SX Friend of Nature เป็นกิจกรรมภายใต้ Sustainability Expo ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มความร่วมมือขององค์กรชั้นนำด้านความยั่งยืนระดับภูมิภาค มีเป้าหมายในการส่งเสริมให้เยาวชนเกิดการเรียนรู้ความสำคัญของระบบนิเวศ เรียนรู้วิถีชีวิตของธรรมชาติ ด้วยการสำรวจศึกษาธรรมชาติแบบใกล้ชิด พร้อมปลูกฝังเยาวชน ให้มีหัวใจรักสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับเราก็จะพาเด็กๆมาเดินสำรวจแมลงกัน เป็นกิจกรรมที่อยากชวนให้เด็กๆเนี่ยเขาเริ่มสนใจเกี่ยวกับกลุ่มแมลงบางกลุ่มแล้วก็พอเรามาเริ่มแมลงกลางคืนเนี่ยมันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งหรือว่าเป็นอีกโลกหนึ่งที่ทำให้เด็กๆได้เห็นในเรื่องของเรื่องราวของแมลงมากขึ้นนอกจากพวกแมลงกลางวัน
หลักๆที่ผมพาดูวันนี้ก็จะเป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานครับ พวกจิ้งจกตุ๊กแก สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กๆอะครับ มาดูว่าสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเขาอะมีอะไรบ้าง
พอเริ่มเดินเราก็จะพาเด็กๆนะครับสำรวจแมลงในพื้นที่นะครับโดยใช้ไฟฉายส่องหาแมลงนะครับตามพื้นตามต้นไม้นะครับ
เหมือนพาเด็กมาผจญภัยนะคะ แล้วก็ ให้เขาเรียนรู้อะไรจากที่เขาไม่เคยได้ได้สัมผัส
เพี้ยพวกนี้ก็คือถ้าเราเข้าไปใกล้เนี่ยมันจะชอบกระโดดเข้ามาเกาะที่ตัวเราน่าจะเป็น
พี่เขาพาไปดูกบแล้วก็สัตว์หลายหลายอย่างที่ลอกคราบด้วย
อ่าพี่เจอคราบจักจั่นครับ
ได้ดู แมลงดูสัตว์แล้วก็มีกบ
ถ้าเขาได้ออกมาใช้ชีวิตแบบนี้ ต่อไปพอเขาเริ่มโตขึ้นเขาก็จะสัมผัสชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นเขาก็จะรักธรรมชาติ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ก็ทางไทยเบฟก็พยายามนะครับจะช่วยเอาเด็กเยาวชนนะให้เรียนรู้ธรรมชาติแล้วก็จะได้รักธรรมชาติช่วยอนุรักษ์ให้มากขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณไทยเบฟนะคะสำหรับโครงการดีๆนะที่ช่วยกันหล่อหลอมนะคะสังคมไทยให้สามารถเดินต่อไปได้อย่างยั่งยืนค่ะขอบคุณจริงๆค่ะ
ครับ ครับ